บาโคพาสมุนไพรที่มาแรงในยุคนี้ ช่วยในการเพิ่มและฟื้นฟูความจำ เป็นที่น่าจับตามองในวงการแพทย์ บาโคพาหรือพรหมิสามารถพบได้ที่ประเทศในแถบเอเชีย ทั้งในอินเดียและไทย มีการใช้บาโคพาสำหรับบำรุงสมอง ช่วยเพิ่มความจำ รักษาอาการผิดปกติทางสมอง และช่วยในการนอนหลับ ปัจจุบันมีงานวิจัยที่โดดเด่นของสารสกัดจากบาโคพาว่าสามารถช่วยเพิ่มและฟื้นฟูความจำในผู้สูงอายุได้ดี ช่วยเพิ่มการเรียนรู้ ความจำ และสมาธิในวัยเรียน วัยทำงาน รวมทั้งเด็กสมาธิสั้นได้ดี และยังช่วยปกป้องการเกิดความเสียหายของสมอง และระบบประสาท ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง อีกทั้งช่วยปรับสัญญาณประสาท จึงช่วยให้สมองและระบบประสาททำงานได้ดีขึ้น โดยมีความปลอดภัย ไม่พบผลข้างเคียง บาโคพาจึงเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาด้านความจำได้ทุกเพศทุกวัย และช่วยลดภาวะการเสื่อมสภาพของสมอง อีกทั้งช่วยบำรุงสมองให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เพราะความทรงจำนั้นสำคัญ ดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากกิฟฟารีนบาโคพาที่มีส่วนผสมของสารสกัดพรหมิ